นึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ คุรุทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ความ เอ่อ เป็นเรื่องที่ที่เข้ามาในบ้านนะคะ คือลูกชายล้มอะค่ะ ในห้องน้ำแล้วก็วูบ เขาท้องเสียแล้วก็ วูบไปโดยประมาณตีสามตีสี่อะค่ะ ไม่รู้สึกตัว แต่ เอ่อ คนที่อยู่ด้วยกับเขาอะนะคะ ก็บอกว่าเขาจะตะโกนเรียกแม่ครับ แล้วก็เรียกน้องสาว เรียกชื่อน้องสาวออกมา เราก็จะมาทราบตอนที่ตื่นนอนกันแล้ว ก็ถามว่าแล้ว รู้ไหมเพราะอะไร เขาบอกอาจจะเป็นเพราะท้องเสีย ก็เลยเอาน้ำพลังศีลที่ได้มาค่ะ ชุด ชุบ ชุบชีพ ช่วยชาตินะคะ ผสม ให้เขาดื่ม เขาก็มองงงๆอยู่ว่าเอามาจากไหน บอกเนี่ยที่แม่อบรมเข้าค่าย สุขภาพแล้วก็ค่ายพระไตรปิฎก ค่ายแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกด้วย ก็บอกเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ดื่มต่อหน้าเลยนะคะ แล้วพอดีวันนั้นทำน้ำย่านางไว้ ก็ ก็ให้เขาดื่มอีกแก้วหนึ่ง เขาบอกแล้วนี่อะไรอีกล่ะ เขาก็ เขาก็ยอมดื่ม นะคะ เสร็จแล้ว ก็เลยเดี๋ยวไปหาหมอนัดหมอ ก็เรียกเขาว่าให้ ให้เข้ามาบ้านแม่ บ้านเขาอยู่บ้านคนละหลังนะคะ แต่เชื่อมถึงกันค่ะ ก็บอกมานั่งนี่ แล้วก็ดูอาการที่ศีรษะเขาข้างซ้ายอะค่ะ เอาน้ำมันเขียวอะค่ะ ชโลมชโลม แล้วก็กดกดให้เขาไป แล้วก็นวดคอนวดไหล่ เพราะว่าเราก็บริหารอยู่นะคะ แล้ว แล้วก็เอาผ้าชุบ ผ้าชุบกับ ชุบกับ เอ่อ น้ำสกัด กับน้ำมันเขียวเหยาะเข้าไป แล้วก็โพกหัวให้เขาไว้ ค่ะ แล้วก็ฟันบิ่น ฟันหน้าบิ่นไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ไปหาหมอ เขาบอกเดี๋ยวก็ปวดหัวตึบๆเหมือนกัน แต่ก็รอดูอาการก่อน ก็เป็นเหตุการณ์นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย จะเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะคุมสติไม่ค่อยอยู่อะค่ะ ก็จะตื่นเต้น ตอนนี้ก็คิดขึ้นมาได้ว่า อุ๊ย เรา เราพอจะช่วยเหลือลูกได้ ก่อนที่จะไปหา ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ก็พยายาม ทำทุกอย่างอะค่ะ ก็ นวด นวดกดจุดด้วย นวดแขน ขยำ ขยำตัวเขาไปหมดอะนะคะ เสร็จแล้ว ก็ ก็คิดในใจว่า เออ เรา เรา เราต้องไม่ตื่นเต้น แล้วก็ เหมือนกับว่า คิดว่าโชคดีอีกแล้ว เจอเรื่องร้ายอีกแล้ว ก็อาจจะเป็นวิบากของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามคิด คิดจากบททบทวนธรรมอะนะคะ ระหว่างที่นวดเขาก็ยังเอาหนังสือทบทวนธรรมให้เขาบอกเนี่ยลองดูสิลูกลองดูนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูจะได้ไม่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรมากนะก็ยอมรับ ยอมรับไปยอมรับวิบากไปบอกอย่าไปกลัวแต่จริงๆแล้วในใจเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะสมองลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ อีกใจหนึ่งก็บอกว่าท่านอาจารย์สอนว่าให้กล้าให้กล้ารับแล้วก็อย่าไปกลัวเดี๋ยวเราก็พากันไปหาหมอแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ก็คิดว่าเนี่ยถ้าลูกเราไม่ชอบเลยอ่ะลูกเจอ บัตรอุบัติเหตุบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเราเรา ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออันนี้ก็คงเป็นข้อสมุทัยอะนะคะที่ว่าชอบถ้าลูกเราไม่ต้องล้มแล้วก็ไม่ต้องบาดเจ็บแล้วก็ชังถ้าลูกเราไม่ต้องไม่ต้องบาดเจ็บไม่ต้องล้ม ก็ก็คิดว่าหนทางที่เราช่วยลูกไปอ่ะก็เป็นวิธีการที่เรา พิจารณาถึงเรื่องเรื่อง ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ถ้าลูกจะล้มมั่งหรืออะไรบ้างก็คงเป็นวิบากของเขาก็คิดว่าอนิจจังก็ไม่เที่ยง แล้วในขณะที่ ตัวเราก็เคยที่จะหวั่นวิตกเพราะว่ารักลูกรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่า เออไม่เป็นไรนะก็ยิ้มรับอะค่ะซึ่งปกติจะทำไม่ได้นะคะจะตื่นเต้นเร้าใจไปหมดเลยค่ะแบบนี้จะลุกลี้ลุกลนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกเลยพอครั้งนี้พอเราได้ศึกษา กับแพทย์วิถีธรรมมานี่เราก็รู้สึกว่าควบคุมสติได้บ้าง ก็พยายามคิดแล้วก็ ก็คือว่าเหมือนกับ เขาลูกเกิดมาสามสิบกว่าปีแล้วก็คงมีวิบากบ้างอ่ะโชคดีแล้วให้เขารับรับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอพอคิดได้อย่างนี้ก็ก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วพอเขาไปโรงพยาบาลไปตรวจกลับมาก็เฝ้ารอคอยแต่ด้วยใจเย็นนะคะก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมั่งเพราะว่า เอ่อคนที่บ้านที่เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อวันนั้นเราก็ใช้วิชานี้เหมือนกันก็คุณพ่อบ้านที่บ้านนะคะเราก็ไปด้วยจิตใจแจ่มใสเบิก พอ กลับจากโรงพยาบาลก็ไปทั้งวันเลยค่ะพอกลับมาก็บอกว่าหมอบอกว่าสมองไม่เป็นไรไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากมายเพียงแต่ว่ายังเจ็บๆอยู่ เราก็ทำน้ำให้เขาโพกหัวไว้อีกอะค่ะแบบว่าเผื่อจะช่วยได้แม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเขาก็มองงงๆก็บอกแม่มีวิธีอะไรเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ยก็บอกเอาเถอะนะไปทำเถอะเขาก็เอาผ้าผืนนั้นไปเลยแล้วก็ทำน้ำไปให้อีกอีกถ้วยหนึ่งอะนะคะเผื่อจะบิดบิดแล้วก็มาโพกถ้ามันถ้ามันแห้งอะค่ะ แล้วก็นึกดีใจว่าเออ โชคดีจังเลยนะเนี่ยเราเราไม่ตื่นเต้นเร้าใจว่าครั้งเนี้ยเราสามารถที่จะ ที่จะ ควบคุมตัวเองได้อะค่ะก็อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ได้ได้ทำ ยา ยาเก้าเม็ดน่ะนะคะใช้ธรรมะมากที่สุดเลยคือฟังทั้งวันเลยค่ะฟังตลอดเลยพอจบสองทุ่มกว่าไปแล้วพอท่านอาจารย์บรรยายเสร็จไปแล้วก็ยังเปิด ยูทูป ฟังต่อไปเรื่อยคือไม่ขาดมือเลยค่ะมีตะกร้าอยู่ก็ถือตามไปด้วยไปที่ไหนก็ถือตามไปด้วย ไปรดน้ำต้นไม้อะไรก็ตามไปด้วยทีนี้ ก็บอกกับเขาว่าเนี่ยแม่ตั้งศีลไว้ พอ มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าใจเรา ก็พร้อมที่จะยอมรับก็คือกล้าที่จะยอมรับ แล้วก็ กล้าที่จะรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะนะคะแล้วก็พยายามที่จะเพิ่มศีล ตอนนี้ก็คือลดลดเนื้อวัวเนี่ยเด็ดขาดเลยค่ะแล้วก็เนื้อหมูก็ด้วย แล้วก็กาแฟนมข้น ซึ่ง เดิมเนี่ยเรา งดมาเป็นหลายเดือนแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มเข้าค่ายตั้งแต่สามสิบสิงหาค่ะก็คือ ก็ทดลองเลยว่า ไม่ดื่มถึงแม้จะต้องชงให้คนอื่นนะนะคะเราก็อืมมันก็หอมดีนะแต่เราไม่เอาแล้วค่ะก็เลยไม่ได้ทานเลย ทีนี้ ก็คิดว่าเราต้องฝึกฝึกที่จะยิ้มรับกับสิ่งดีสิ่งร้ายด้วยใจที่เป็นสุขอะค่ะ วันนี้ก็ขอส่งการบ้านแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณบุษกรยินดีด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณบุษกรส่งการบ้านมาก็จะมีเรื่องของความกลัว กลัวที่จะ คือกลัวที่เกิดเรื่องร้ายกับลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ดร.ผุษดีคะ เราบอกว่าเราจะมาจับใส่ในหัวข้อความกล้านะคะ แต่เราเอาเอาตัวอักษรมาดูด้วยนะคะ เผื่อที่จะได้ ได้ดูไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ในหัวข้อเรื่องของความกล้าและก็ความกลัวค่ะ การดับความกลัวด้วยความกล้าหรือ กำจัดความกลัวด้วยความกล้านะคะ พาพ้นทุกข์แปดประการค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะเหมือนกับเหมือนกับว่า
ค่ะ
กล้าที่จะคิดว่าคือเขาจะเป็นน้อยก็ได้เป็นมากก็ได้ใช่ไหมคะคือคือยอมรับอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กล้าที่จะให้เกิดเรื่องร้ายได้ใช่ไหมคะ
คุณค่ะ ค่ะ
เป็นกล้าข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวให้ดร.ผุษดีแชร์ ทั้งแปดข้อให้ดูไปด้วยกันด้วยนะคะ ดับความกลัวด้วยความกล้าคือปัญญาพาพ้นทุกข์นะคะ
เอ๊ะ ถูก
ค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ
ค่ะ กล้าทั้งแปดนะคะอ่ะดับความกลัวด้วยความกล้าแปดประการ คือปัญญาพาพ้นทุกข์ แก้ทุกปัญหาในโลกนะคะ อ่ะมีกล้าทั้งหมดแปดประการนะคะ เอ่อเสียงอ่านได้ยินเสียงกล้องไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ลำโพงข้างนอกดัง
ได้ยินได้ยินเสียงกล้องค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิลายอ่านแทนนะคะหรือพี่หมอกันดาอ่านแทนได้ค่ะเชิญพี่หมอกันดาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ข้อที่หนึ่งคือกล้าให้ดีเกิด ข้อที่สองกล้า ให้เกิดวิบากร้าย ข้อที่สาม กล้าให้ดีไม่เกิด เมื่อวิบากร้ายขวาง ข้อที่สี่กล้าหยุดอยากทำชั่วทุกอย่าง ข้อที่ห้า กล้าทำสมดุลร้อนเย็น ข้อที่หก กล้าที่จะทำกิจกรรมการงานให้พอเหมาะ ข้อที่เจ็ด กล้าคบเคารพและสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดี ข้อที่แปด กล้าเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ คุณบุษกรคิดว่าเรากล้าข้อไหนคะ
<chuckles> กล้า กล้าที่จะให้เกิดวิบากร้ายค่ะ
ค่ะ แล้วคุณบุษกรก็ทำได้ด้วยนะคะค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรา
โจทย์คุณอ่านมาทุกอาทิตย์เลยนะคะ
<laughs>
เป็นช่วงของการฝึกฝนมากๆเลย
ค่ะ กุศลมาให้ได้ฝึกนะคะ เรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องราวของการที่เราได้ฝึกฝนนะคะ ได้ซ้อมบ่อยๆค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณจรีเชิญค่ะ